สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานของเฮาสิไป ยามให้พี่เอ๋ พจนานะครับ อ้ายก็เลยว่าเอาคีย์บอร์ดมานำเด้อหล่าอยากลำใส่ว่าซั่น นะครับมื้อนี้ก็สิพากันไป ดูไร่ของพี่เอ๋ พจนาครับอยู่ที่ น่าจะเป็นอำเภอประจันตคามครับพี่น้องครับ นี่แหละครับมีคีย์บอร์ดมีตู้ลำโพง การหมอลำบัดนี่ไปพี่น้อง ไปส้มธงไงบ้างป้าไปเที่ยวสวนไหม คุณนาย ไปดูไร่พี่เอ๋ พจนาไปกินเขาให้ ไปพี่น้อง หลัง ก่อนผ่อนให้พี่เอ๋ครับ จะได้ซื้อของไว้
โอ้ยแม่นี่ ดารา
ไปไร่พี่เอ๋ พจนา
โอ้มันไม่อยู่นี่บ่
ครับ
ฟังเสียงเพลงฟังเพลงเจอตัวจริงแล้วมานี่ โอ้ยผู้งามตัวเนี้ย
อะไรครับ นี่อะไรพริก
เก้า
เอาไหมเนี่ย เราได้ขายไหม
เอาแล้วนี่ไง พริกหอม อันนี้ขายยังไงโล50บาท
ไป บ้านไปไล่ของพี่เอ๋ พจนา
โอ้คุณแรงอันนี้คุณแรงคุณแรงเลย
โอ้ขอบคุณครับ
นั่นไหน นั่นไหนป้าดา
คุณฝ้ายไง ปอยฝ้ายมาลัยพร
เหรอ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโปรโมทร้านให้คอยในเด้อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เจ้ายังไม่เห่าเลยเนาะ
นี่เด้นี่เด้อันนี้
ใครก็บ่ค่อยหูจักเพิ่นเอาเลย
ร้านขายผลไม้นี่นี่โปรโมทได้เลยนี่
โปรโมทให้คอยเด้ ปลาจีนเขา
ที่บ้าน อันนี้เส้น
เขาจะได้ดังๆนะ
เส้นปลาจีนไปประจันตคาม บ้าน
ไม่บอกแม่ก็ไม่รู้จักไงอันนี้โลเท่าไหร่4 โล 100
เลือกได้เนาะ
ได้
อันนี้บ้านอะไรเนี่ย
จ้ะอันนี้ของสวนเขาเลยจ้ะ
ชื่อบ้านอะไร
อันนี้บ้านเนินหายจ้ะ บ้านเนินหายของจิ้มได้ก็จิ้มก้อนได้เลยค่ะ ของสวนทั้งนั้น
โอ้ของสวน
จ้ะขายสวนขายสวนมาเลยมันกับบ้านน้อง เฮ้ยเมื่อเข้าไปยังถามว่าเพื่อนเป็นไหน ของคนวันซองอย่างอ่ะ
หมอนทอง
เออจ้ะ
ต้องปอยฝ้ายมาลัยพร
อ๋อ
ยูทูบ
จ้ะดูดูเขาจะมาเอาแต่เขาต้องจะดูนั่นแหละ
ฝากกดนะเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเอา ยังครับคุณ
ยังคะ
นี่ไงจะถือไหมหนูซื้อแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูใส่
แป๊บหนึ่ง
จะเห็นลูกสาว
เพลงเพิ่นมวน
ร้านพานทอง
ครับค่ะ
ครับหันหน้าใส่กล้อง
นี่ได้หลายเสื้อผ้าได้หลายผ้าลูกก็ให้หวาน
เออ
เดี๋ยวส่งให้หวานประตูไม่ถ่ายเลยเหรอ
โอเคครับ
นี่ซิงเกิลไหมยังล่ะจ้ะ
ยังจ้าแม่
โอ้ยเอาเด้อลูก
ที่ เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ของในสวนนะหนู
ของในสวนเขาบอก
สวนนี่ล่ะจ้ะ
สวย
เก็บออกมากันคุณเจ้าให้เพิ่นแน่
เอาฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อร้านกระท่อนของแม่ยังก็ร้าน
ร้านพานทอง
ว่านพานทอง
สวนพันทองพี่น้อง
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆ
เจ้าของร้านใจดีมากเลยขอบคุณ
เอา เพิ่มเลย
ครับ เจ้าของร้านเป็น FC
รับเรื่อยๆเลยครับ
จ้า
ขอบคุณครับพ่อ
ครับ
ไปพวกนี้น้องได้ให้จำเริญจำเริญที่กันไม่เดี๋ยวจะติดตามลูก
แม่เราออกไหนน่ะ
เนาะตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อนี่ไงน้องไป
ครับตอนนี้ก็เขามาทางเขาให้บ้านพี่เอนะครับ อำเภอประจันตคามพี่น้อง ครับ ที่แม่นนี่ครับบอก มอไซค์เด้อว่าซั่น
คิดว่าซ้ายนะ ขวา
ส่วนขวาเนาะ
ขวาขวานี่แหละ
หามอเตอร์ไซค์บ่
ขวาแต่เราปิดถนน
โอ้ มีมอเตอร์ไซค์มาอยู่บ่
เขาไม่มีป้ายบอกอะไร
ครับ
โอ้ฟินเผาปลาได้ป่ะ
ให้ร้านมาครับ ฟินเข้าป่าบรรยากาศ โอ้ยว่าสิใส่สเกิร์ตสั้นๆมาอยู่ <laughs> เจ้าคนนะ
ยากมาก
ยุงสิ บรรยากาศ สุดยอดเลยล่ะโอ้ติดเขาคือไอ้แล้ววายเวีย ติดคงมาหาเขาน่ะ ว้าด เจ้าภาพคือจ้างหมอลำเขามาในใครแท้ นะเป็นไงหมอลำไฟยิ่ง
บัดย่างกลับเช้าสิกลับจังได๋ล่ะ
เอ
สิไปนอนอยู่ให้เพิ่น
อ นี่บอกผู้จัด อัน
ผู้จัดการ
อันบอสบ่
บอสผู้จัดการ
บอสวิบ่ บอสวิรับงานบ่
จ้า
อ๋อ
ไปอีก
โอ้
เอาคือมาเล่นเลิศแท้พวกเขาอีหลีได้อเพิ่นว่า
ติดโอเคอยู่
ถ้าน้องไม่มารับเราก็มาไม่ถูกหรอก
เนี่ย บรรยากาศบรรยากาศ
บรรยากาศบ้านน้องดิบ
สวัสดีให้อ้ายแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดียาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังคือเก่าเนาะบ่เฒ่าเลยเนาะเอ้ยเป็นแฟนคลับตัวตั้งแต่ตัวอยู่อ่ะ
ไปไหน อ่ะ อ่ะ
คุณน้อยๆนึงแต่อยู่
อยู่ดีแม่ง
ครับ
ลำด้วย
สาธุ
วงกับแม่นกน้อย
ด้วยด้วยด้วย <laughs> อ่อนซ่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงอีสานเคยไปเบิ่งแต่
อ่อนซ่อนนั่น
ไปไหน
เขาตีกัน
คือท่านเข้าเจ้านำทาง
มีมัตสุยาง บักทุเรียนมีหน่อไม้มี
บักฮุงบักเมียง
บักคุง
อ่อนซ่อน
มีมัตสุยางครับพี่น้องครับผม
ถูกปัดทั่วบรรยากาศ
ครับ
ทางเขาดีคักเลย
สุดยอดเอาสวัสดีครับพี่น้อง
ทางเขาโล่งๆ
อืม เออ มาลี่อยู่นี่แล้ว ทาน้อง
คือว่ามีหนี้มีสินคือมาลี่คือคนมีหนี้มีสินแท้
ว้าย ว่าในใจคาเลเขาอยู่
โอ้ยจะบอกแห้ง
สวัสดีจ้า
ครับอันนี้มูครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ปะ
บ่มีแนวฝากมีแต่บักม่วงหาวเดินบักม่วงหาวมาฝากสวน
โอ้ยเจ้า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 
คุณอนกอ่ะ
ป้าดูน้ำมะม่วงหาว
ไป
เดี๋ยวน้องไปขอเบิ่งพาพี่น้องเขาไปเบิ่งนก
ครับครับไปบ้านนอกละ
ครับ โอ้อันนี้นกอีมูนบ่ แม่นนี่เนาะอันนี้ไม่ใช่นกกระจอกเทศนกอีมู
เออ มันบ่คือกันบ่ครับ
นกอีมู
ต้องเอิ้นให้เพิ่นพู้นแหล้วผู้มีข้อมูลเนาะ
อันนี้แพงกว่านกกระจอกเทศอันนี้บ่อีมู
อีมูนี่เป็นสายพันธุ์ประเทศใด
มันสีคำก่อน ก็เลยทายขอทายอัน
เอาเลยเลย
มันสีคำก่อน
ครับครับครับ
ให้เพิ่นอธิบายกันน่ะ
ไอ้พาเบิ่ง อันนี้นกอีมู
อีมู อันนี้พอพันธุ์แม่พันธุ์นกอีมูฮัลโหล
พอพันแต่ยากใช่
มันแตกต่างกันกับนกกระจอกจั่งใดครับผม
แตกต่างเพราะว่า นกอีมูนี่ สิน้อยกว่านกกระจอกเทศ
อืม
โอ้ตัวน้อยกว่า
ตัวน้อยกว่านกอีมูนี่ถ้ามันยืดสูงประมาณ1.90 เมตร
ครับ
แต่นกกระจอกเทศนี่ ที่สูง2.80 เมตร ถึง2.90 เมตร บางตัวหอด3
อืม
ป้านั่นน่ะ
มันยืด
โอ้ป้า
ค่ะ อันนี้อีมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ในรถเลยพ่อพันแม่พัน
ครับลาพักที่
มาบัดนี้ <laughs>
นี่นะ
ลักษณะนิสัยแตกต่างกันกับนกกระจอกบ่ครับพี่
อันนี้อีมูเอาหลายตัวเติบตัวนี้ไอ้
ลักษณะนิสัย
อันนี้ก็อีมูแม่นบ่
กะสองภูนี่กะอีมูพ่อแม่พันธุ์
การเป็นอยู่ การกินการอยู่แตกต่างกันบ่
บ่กิ
กินคือกัน
อืม
นหัวอาหารไก่กินหญ้าคือกัน
เห็นว่าคันเลี้ยงก็เอาประเภทอาหารเดียวกันเลย
แมนแล้วก็ นิสัย อ้อน
ขี้อ้อน
บ่ดุ
โอ้
บ่ก้าวร้าว
บ่
บ่ก้าวร้าว
บัดนี้ไข่กับการดูแลไข่การฟักคือกันบ่อ้าย
ฟักนี่ถ้าเวลาเขาไข่ปุ๊บเฮาก็เก็บ เก็บไปเข้าตู้
คือกันกับนกกระจอกเทศ
เออ แม่นคันเฮาให้เขาฟักเองนี่ มันสิบ่ได้หลายว่าง่ายๆซะเวลามันไข่แล้วปุ๊บมันก็สิหวงไข่มันได้จัก10 20ไข่มันก็สิฟักมันก็สิกกของมันนะ
ระหว่าง ระยะการไข่นี่ อันไหนถี่กว่ากันระหว่างนกกระจอกเทศกับอีมู
ก็มื้อเว้นมื้อคือกัน
บ่
อืม
อ๋อ
มื้อเว้นมื้อคือกัน ครับ
มาหวาน ปะโทปะโทของจริงจังตัวเนี่ย
อันนี้ เฮ้ย
ป้าดเคยเห็นแต่ได้เพจไอ้
มื้อนี้
เออนี่ตัวจริง
พี่น้อง เออ
ไอ้ดีใจน้องมากอันนี้ก็ ซุ่ม อันนี้ผู้บ่าวผู้สาว
ผู้บ่าวผู้สาว
เออ ผู้บ่าวผู้สาว
พอคนตางอนมันคนตา
ครับ มื้อนี้ลูกค้าเขาแต่เอาไปสี่คู่
บ่ อ๋อ
เพราะแต่เมื่อเอาหันโคราช
บ่
โคราช
อ๋อ นั่นวานต้นนั้น
บอบับ
เบาบับไอ้มาลง
นี่แหละบอบับ
ต้องไปอยู่น้ำต้นไม้อยู่
นี่ มาดากัสการ์
อืม
อันนี้ นี่พ่อพันธุ์
ก็ต้องมีนกกระจอกเทศ
เอาละ เดี๋ยวนะ มา อันนี้พ่อพันธุ์เฮา
รูปได้บ่
รูปได้อ่ะรูป
ผู้อื่นดิ
ได้รูปได้
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
รูปไหมลูก
อันนี้ป่ะครับ อันนี้3 ปี พ่อพันธุ์ล่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ครับ
ตัวสูงเลยเนาะ
เนาะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไปเอาไปเลี้ยงอุดรล่ะ
<laughs> มาศึกษามาศึกษาทำไม
<laughs>
ครับ สุดยอดเลย
แต่หักตัวละบ่หายดอก บ่หายเฮาเล่นกับเขา
ว่าบุญบาปไอ้ นี่คู่หนึงนี่ตกประมาณเท่าไหร่ บอกพี่น้องได้บ่
ไอ้
ข้าวๆข้าวๆเอา
ข้าวๆ
ครับ
ก็150,000ประมาณครับ
ป้า
<laughs>
โอ้บ่แพ้งัวเลย
ประมาณ 150,000
ปะทุปะทุ
ครับ อันนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เท่ากัน
โอ
อีมู
้
ครับ
ถ้าน้ำหนักมันประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
100กิโล ครับ
อุ้ยขา
น้ำหนัก 100
โค้งสามแข็งแรงเนาะ
ขี่ได้เลยเนาะ
ที่แล้ว
ขี่ได้ครับขี่ได้100 กิโลแต่เฮาก็บ่ได้ขี่มันดอก
แต่เขาเห็นแต่อันเรื่องอันเทวดาถ้าจะบ้องพุ่นเนาะ
เออเออนึกว่าเออ
สมัยรุ่นเฮาเนาะ อัน
ฮัลโหลมา
เพราะงั้นนั่นที่นะ
มาลูกมามามาอันนี้ก็พ่อพันธุ์
พี่เช้าบ่
ที่เช่าผม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่น ลูกค้าเอาไป
บ่
เออเขาขอเขามักเขาก็เอาไป
โอ้
อันนี้ลูก
นี่ได้ นักเรียน
เขามาได้มาหลังมา ขายมา
มาทำความรู้จัก
ครับ
กับนักเรียนก่อน
มา เล่น มา
เออเอาดินทรายจั่งซี้ก็ดีเด้บ่แฉะ
โอเค อันนี้คือฝนตลาดเนี่ย
อืม
ไอ้ฝนตก4-5 มื้อ ออกรอบอยู่มาลงไป อันนี้ลูกนกอีมู
อ๋อผมอยู่น้องกันได้
อันไอ ที่พ่อพันธุ์ที่เฮาเบิ่งหั่นน่ะพ่อแม่พันธุ์
เออ
แล้วลงไป อีมู
อุ้ยทั้งขี่ทั้งเหี่ยวออกน้ำกันเนี่ย
เออเออเป็นแบบนี้
อืม
เออนี่นละ ฝนตก
ฝนตกมันเลย
ฝนตกมาเล่นนี่
เลยม่อม
รูปข้อบอกวิธี
ได้ จับได้ลูกพ่อมัน
แสดงว่าเฮ็ดไปเทื่อละคอกเทื่อละคอกเทื่อละคอกขยายออกขยายออกนั่นมัน
เออเพิ่งขยายบ่เหลือล่ะ มื้อนี้ลูกค้ามากอะ
บ่ย้านคนตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้ยบ่ย่านก็ กันคุกกี้กับบ่ให้ดอก
ขาไงเนาะ อันนี้แม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์
หิวหิว
บ่อันนั้นงาน อันนั้นอัน5 เดือน
โอ้
5 เดือน
5 เดือนน่ะ
ใหญ่มือละเส้นไหม
สูงมือละเส้น
อันนี้จักเดือนสั่นอ่ะ
ไหน
ที่พ่อ2 เดือน
สาม
อันนี้3 เดือนนี่
3 เดือน
3 เดือน
กินอาหารการกินเป็นจั่งใดครับให้
อาหารไก่เฮานี่ล่ะ
อ๋อ
หัวอาหารไก่แล้วก็หญ้าบด
หญ้าบด
ครับ
ใส่กัน
คันน้อยๆสิกับผักบุ้งแน่ มันมักกินผักบุ้ง มักกินผักบุ้ง
ตกใจใช่ล่ะ
เพิ่นเห็นหมาบ่
เห็นหมา
มา
เพิ่นตื่นหมา
เห็นหมา
นี่บอกลูกค้าเพิ่งกลับมาเอาคอกนี่บ่อย
ครับมาแบ่งไป
สวย
รุ่นนี้เพิ่นเอาไป6
เออ
มื้อนี้
มาทัก
แต่ไอ้พ่นขายไปให้อยู่
ไอพ่นขาไว้ให้อยู่
ไอ้พ่นขายไปให้อยู่
เอออยู่ก็ไอเบิ้งให้ละ เออ
มื้อนี้ครับมื้อนี้ลูกค้า เพิ่นเอาไปอยู่นี่6กับ พ่อแม่พันธุ์2ครับ ที่แรกอะก็ว่าแต่เพิ่นสิบ่นั่นเด้ ปากบ่ออกคือกัน เพิ่นสิเอาเด้ซั่นน่ะเนาะ
ความตั้งใจเพิ่นอย่างนี้เนาะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเอา
ติ๊บผมไปด้วย
10 ไร่
10 ไร่
ติ๊บ
ติดเขานี่บ่ไอ้น้ำตกที่ว่าไอ้ว่า
ไปถามเขาอีกอยู่ทั้งหลังอีก8ไร่ ลองๆ แต่ก็บ่ทันปากเนาะ
10 ไร่
ซื้อเลขไปแน่อยู่
ซื้อเรียกไปติ
<laughs> ซื้อเลขไปแน่
เออ คือกันนั่นล่ะซั่น
โอ้ยต้นอย่างนี้คือดอกงามเลยคูณชมพูจ้ะ
ใส่ ฮะ
คูณ
คูณชมพูคูณชมพู
คุณ สีชมพู
เออ
อืม
ใบบ่คือกันเนาะใบคูณมันใบน้อยอันนั้นจับโดน
อืม โอ้ยเนี่ยขาโค้ง อีหยัง โอ้ยันแมงบงโอ้ย
มือซ้ายเข้าไป มันจะมีแมงบ้ง
บุ ยตา ใหญ่เนาะ
ตาใหญ่
ตาใหญ่ตาดำครับ
ขนตายาวใช่ป่ะ
เอ อมึงเนี่ย
ตัวผู้สิเป็นคนดำบ่
ตัวผู้ขนดำ
ผู้คนดำ
คนดำตัวเมียนี่เป็นคน
แม่นี่ปีนี้ให้ลูก40เลยเด้
อ่า
แม่นี่
ดูบัด
ยายมีใครฝากน้ำเด้อ
ฮะ
ไป ไอ้มีใครฝากใครให้เมื่อกิน
ใคร
กินได้อยู่บ่
ไข่นกกระจอกเทศ
กินตัว
โอ้เมนูมื้อ
อันที่เขาเจ้ามันบ่ฟักเนี่ยมันบ่ได้ไหม
ไข่
มันไม่ได้ตัวมัน
เดี๋ยวไอ้มาให้ฝากน้องอยู่
สวรรค์จอบ่ฮะ
เออตะวันเอา
สกูสวรรค์จอ
สบายดีเลยติ
อะไร
ญาติมันจะงามไหมญาติมัน
เหยียบไหม
สิเอาไข่ไว้เถอะ
ย้ำแตก เตือกแสดงว่าฝ่ายเป็น
เออเห็น
ให้ลูก
อันข้าเจ้าเอาไปเพ่นงามขึ้นยังนี่
ให้ลูก
ไปเพ่นเป็นรูปภูเขา
อันนี้ซื้อจำปีนี่
อ๋อ
จำปี
อันนั้นออมทอง
เฮ้ยคนตาเพิ่นเนาะ
คนตา
นิสัยดีนะ
เออ
อันนั้นเราไป
รูปนี่ลูก ขอรูปหน่อยเด้อ สัมผัสไป
อันนั้นปากเขาสวยนะตัวผู้
ใช่
ปากแดง
ปากแดงใจไว้น่ะ
ตาดำ
ตาใหญ่ตางามไหม
ปากแดงตาดำ
ตาคือลูกแก้ว ป้าบ่หน่อยได้ของอ้ายนี่แม่ ส่วนพอพันธุ์แม่
3 ปีที่นี่นะ
ต้นกระเบากระเบา
สาม
แต่ว่าหน่อยอัน
ฮะ
ใครว่าลูกค้าเอาไป เอาพอพันนี่แม่พันนี่เอาไปแล้ว2 มื้อนี่แล้วก็ยุหัน6
ที่
มื้อนี้หมาน
หมานตัวนี้
เอาไปหมด
มื้อนี้ไอ้หมาน
คู่ละแสนหาว โอ้ห้วย
ไอ้ยังไงน้องเฮ็ดล่ะ
เอาให้มันได้เด้อ3 ปี
ว่ามันของ บริเฮ็ดเนี่ยนะ
มันเป็นของเล่นเด้ดิ
เออเพิ่นเฮ็ดเล่นนี่นี่ปาโทปาโท พี่น้องพี่น้องหลายอบอุ่นแท้
ไปไอ้ให้ เอาก็เอานี่ครับไป เอา
จับ
ฮัลโหล ไอ้
ครับ สวัสดีครับ
ว่าไม่หยังดอกพี่น้อง น้องไส้มาหากับ คนมักย่อง <laughs> เอ๋มักย่องก็เลยฝากไข่นกกระจอกเทศ กินแล้วมันก็สิบำรุงไข่
บัดนี้เฮากินแล้วเฮาสิบ่ต้นข้างเดียว
ไอ้จะให้อีกมือหนามันคือ
จะบอกว่ามันอยากได้สองไข่เด้ โอ
อะไรครับ
้ เย็นเชียบเลย
เย็นไอ้เก็บไปให้น้อง
โอ้ยคนอะไรอ่ะ
โดยเฉพาะ ไข่นกกระจอกเทศนี่ ซ้ำกันกับไข่ไก่24หน่วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
หลายขีดไปได้เนี่ย
ครับ
แสนโลมันได้เนี่ย
โลหน่อยๆ โลหน่อย
ต่อของคุณได้ไหมเนี่ย
ใครขี้เกียจบ้านผมซ้ำนี่ล่ะ
เฮ้ย
ขี้โก้น่ะขี้เกียจ
ว่า คือจะพากินแล้วเนาะวันนี้
ผมก็เลย
ครับผมครับผมั
คร บ
ฝากน้องครับฝากน้อง
ไอเอาเลี้ยวเนี่ย